ສະບາຍດີທຸกคน มื้อนี้ข่อยมีเรื่องราวมาแบ่งปันเกี่ยวกับการออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพและหุ่นของเฮาให้ดูดี ซึ่งโตของข่อยเองก็ได้มา train กับน้องหนุ่มสันล่ำบึกที่มีกล้ามเป็นหมัดๆยั่วใจสาวๆ สบายดีเจ
ສະບາຍດີເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າມີຊື່ວ່າເຈເນາະ ເປັນເທຣນເນີຢູ່ສະຫວັນຟິດເນັດເນາະ ຢູ່ຫຼັກສີ່
อยากถามเจว่าเจเป็นเทรนเนอร์แล้วก็ออกกำลังกายมาได้จักปีแล้ว
ໂດຍອອກກຳລັງກາຍມາແຕ່ຍັງນ້ອຍເລີຍເນາະ ຫຼິ້ນກິລາມາຕະຫຼອດ ແຕ່ມາຫຼິ້ນພວກ weight training เนี่ยได้ประมาณ สี่ ปีເນາະ ປະມານນັ້ນ
อ่าฮะ
ແລ້ວກໍເປັນເທຣນເນີ ເລີ່ມເປັນເທຣນເນີປະມານ ສອງ ປີ ໂດຍ
ความหมายก็คือแบบศึกษากับมันเนาะศึกษาและเรียนรู้กับมันแล้วการที่จะมีกล้ามเนื้อบ่ว่าจะเป็นแม่หญิงหรือผู้ชายมีข้อแตกต่างกันหลายบ่
ໂດຍ ໂດຍແມ່ນ ແມ່ນແມ່ນ ເດ ໂດຍ ໂດຍແຕກຕ່າງກັນຫຼາຍຫຼາຍປັດໄຈເນາະ ເລື່ອງເລື່ອງຮໍໂມນ ເລື່ອງອະຫຍັງຕ່າງໆ ຜູ້ຍິງມາຫຼິ້ນບໍ່ຕ້ອງຢ້ານກ້າມໃຫຍ່ຄືຜູ້ຊາຍເນາະ ມາຍົກເວດເນາະບໍ່ຕ້ອງຢ້ານກ້າມໃຫຍ່ຄືຜູ້ຊາຍເນາະ ເພາະວ່າຜູ້ຍິງມັນມັນຈະກະຊັບເຂົ້າເນາະ ມັນຈະບໍ່ໃຫຍ່ຄືຜູ້ຊາຍ ເພາະວ່າເລື່ອງຮໍໂມນອີ່ຫຍັງຕ່າງໆໂດຍ
อ่า
ຜູ້ຍິງຈະມີຮໍໂມນພວກເອສໂຕຣເຈນ ພວກສ້າງກ້າມເນື້ອໄດ້ຍາກເນາະ ປະມານນັ້ນ ໂດຍ
อ่าฮะอ่าฮะแม่นยกตัวอย่างของของโตของข่อยเองกะแบบเป็นคนที่มีลูกแล้วเนาะแล้วก็พอพอมาหลิ้นมันมันการสร้างกล้ามเนื้อก็มีความรู้สึกอยู่ว่าเอ๊ะเราเป็นหยังคือสร้างได้ยากกว่าผู้ชายอ่าเรื่องอาหารการกินคิดว่ามีส่วนสำคัญปัจเป็นปัจจัยหลักบ่หรือว่าบ่บ่ต้องเน้นก็ได้ว่าต้องกินอิหยังก็ได้
ໂດຍ ແມ່ນ ແມ່ນແມ່ນ ເລື່ອງອາຫານເນາະສຳຄັນຫຼາຍຕົວນີ້ກໍຄືອ່າພວກສານອາຫານເນາະ ພວກພວກອາຫານກິນພະຍາຍາມກິນອາຫານໃຫ້ຄົບຫ້າໝູ່ເນາະ ແຕ່ຫຼັກໆກໍປະມານພວກໂປຣຕີນ ພວກແປ້ງ ພວກໄຂມັນດີເນາະ ປະມານນີ້ ແລ້ວກໍພວກວິຕາມິນອີ່ຫຍັງຈາກຜັກ ໂດຍພວກເກືອແຮ່ຫຍັງກໍສຳຄັນເບິດເລີຍເນາະ
อ่า
ມັນ ຊ່ອຍໃຫ້ເຮົາຫຸ່ນເຮົາພັດທະນາໄດ້ໄວຂຶ້ນ ໂດຍ
แสดงว่ากินสะลุ่ยสะล่ายบ่ได้ต้องมีวินัยในการกินพร้อม
ໂດຍ ແມ່ນ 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 ຄັນເຮົາຫຼິ້ນແລ້ວກໍໄປກິນກໍ
บ่มีความหมายหยัง
ໄປກິນ ມົ້ວໂດຍກໍເປັນໝູທີ່ແຂງແຮງໂດຍ
อ้าวหมูที่แข็งแรง
<laughs>
<laughs> คิดว่า อย่างโตของข่อยเองข่อยก็มีแรงบันดาลใจแล้วก็คิดว่าเจต้องมีแรงบันดาลใจหยังบ่ในการที่จะมาออกกำลังกายและการเป็นเทรนเนอร์
ແຮງບັນດານໃຈແລກໆເລີຍກໍຄືຢາກໃຫ້ຫຸ່ນດີຂຶ້ນ ຢາກໃຫ້ນຸ່ງເຄື່ອງແລ້ວມັນດູດີຫັ້ນນະ ປະມານນັ້ນ ໂດຍ
และก็ดูแลสุขภาพเราพร้อม
ແລ້ວກໍ ໂດຍ ແລ້ວກໍດູແລ ສຸຂະພາບເຮົາພ້ອມ ໂດຍ ປະມານນັ້ນ ແລ້ວກໍ ແລ້ວກໍຕິດມາເລີຍ ໂດຍ
อื ม อ่าแม่นอันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะพอเราได้มาหลิ้นแล้วแล้วมื้อใดที่แบบเราบ่มาหลิ้นแล้วเหงื่อเราบ่ออกเราก็มีความรู้สึกว่าขาดอิหยังบางอย่างพอเหงื่อมันออกมันก็รู้สึกแบบมีแรงแบบนี้แม่นบ่เนาะเมือเรือนก็เออรู้สึกว่านอนหลับได้เต็มที่พักผ่อนได้เพียงพอ
ໂດຍ ແມ່ນແມ່ນ ໂດຍ
แล้วปัจปัจจัยอย่างอื่นมี มีเพิ่มอีกบ่
โดยอ่าปัจจัยก็มีเรื่องเอ่อการซ้อมเนาะ การพักผ่อนเรา แล้วก็อาหารโดย
ถ้าเราพักผ่อนบ่เพียงพอเวลาเรามาซ้อมมันก็สิแบบ
ซ้อมบ่ได้
ซ้อมบ่ได้ออลอแอแลประมาณนี้เนาะมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าเราจำเป็นต้องมีวินัยกับมันบ่
แม่นแม่นวินัยสำคัญคือเฮ็ดไปเรื่อยๆอ่าการเราเล่นกีฬาเนี่ยคือมันเป็นคือมาราธอนเนาะเราบ่เราแบบบ่แม่นมาเล่นอาทิตย์สองอาทิตย์เราสิเห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะ มันเป็นระยะยาวคือเป็นพยายามเฮ็ดให้เป็น กิจวัตรประจำวันเราตลอดประมาณนั้นโดยแล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองถ้าเราเล่นต่อเนื่อง
อืม ถ้าบ่มีวินัยกะ การออกกำลังกายกะ อ่าหมายถึงว่าผลที่เราได้รับมันก็จะช้าถูกบ่คะ
โดยโดยโดย
อา แล้วถ้าสมมุติว่าไผที่แบบคนอื่นอันนี้เจ๊ถามเผื่อคนอื่นว่าถ้าว่าเขาอยากมาออกกำลังกายเริ่มต้นเขาเริ่มที่จะมาออกกำลังกายเขาต้องเฮ็ดแบบใด
อ่า ก็ต้องผู้ใดอยากมาเริ่มเข้ายิมเนาะ เข้ามาลองเล่นก่อน มาศึกษา ยูทูบ เฟซโซเชียล พยายามเล่นแบบช้าๆก่อน เรื่องการหายใจเรื่ององศาการต่อสู้ เพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บ
แม่นแม่นเนาะอันนี้มีส่วนสำคัญเพราะว่าตอนที่แบบเรามาเล่นแรกๆเลยเราก็บ่รู้ดอกว่าท่ามันไปแนวใดพอแบบเจมาเทรนให้แล้วก็มาแนะนำให้มันก็ได้ความรู้มาหลายสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับไผที่คิดอยากจะมาออกกำลังกายเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อและดูแลหุ่นดูแลสุขภาพของเฮาให้ดีและไผที่สนใจอยากจะให้เจเทรนให้สามารถโทรมาตามเบอร์ใต้คลิปนี้ได้เลยหรือติดต่อทาง Facebook ที่ขึ้นไว้ในหน้าจอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้เห็นคลิปดีๆมีสาระต่อไปและก่อนที่จะจากกันไปต้องขอบใจสถานที่ สวรรค์ฟิตเนสหลักสี่แขวงสะหวันนะเขตของเฮาที่อำนวยความสะดวกให้เฮาได้ ถ่ายทำในมื้อนี้และก็ต้องขอบใจเจนำที่มาแบ่งปันความรู้สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย